กดติดตามช่องนี้ตอนนี้เลยนะครับถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเรื่องราวลึกๆของประวัติศาสตร์เงินตราและโอกาสที่คนธรรมดาอาจมองข้ามแต่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ในพริบตาวิดีโอนี้ อาจไม่ใช่แค่เรื่องเล่าแต่มันอาจทำให้คุณมองเหรียญในกระเป๋าสตางค์ของคุณต่างไปจากเดิมตลอดกาลลองจินตนาการตามผมนะครับผู้ชายวัยทำงานคนหนึ่งกลับบ้านหลังเลิกงานเปิดกระเป๋ากางเกงเทเศษเหียนลงบนโต๊ะเสียงโลหะกระทบกันเบาๆไม่มีอะไรพิเศษไม่มีใครสนใจเหรียญบาทเหรียญ10เหรียญ20ปนกันเหมือนทุกวันแต่ในบรรดาเหรียญเหล่านั้น มีเหรียญหนึ่งที่เงียบกว่าเพื่อนรูปร่างเหมือนเดิมสีเหมือนเดิมน้ำหนักเท่าเดิมแต่มันซ่อนเรื่องราวที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องที่ผมกำลังจะเล่าให้คุณฟังเหรียญบาทปีหนึ่งในช่วงต้นทศวรรษ 2530 เป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังเปลี่ยนผ่านเศรษฐกิจกำลังเติบโตผู้ชายจำนวนมากในยุคนั้นกำลังสร้างตัวทำงานหนักเลี้ยงครอบครัว และไม่เคยคิดเลยว่าเหรียญเล็กๆที่ใช้ซื้อกาแฟหรือจ่ายค่ารถเมล์จะกลายเป็นพยานสำคัญของยุคสมัยเหรียญบาทปีพุทธศักราช 2535 ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพียงเพื่อการใช้จ่ายแต่ถูกผลิตขึ้นท่ามกลางบริบทของประเทศที่กำลังเดินหน้าด้วยความหวังความกดดันและการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วผู้ชายวัย 40 50 หรือ 60 ปีหลายคนจำบรรยากาศในยุคนั้นได้ดีเสียงข่าวเศรษฐกิจจากวิทยุรถเมล์สีครีมแดงถนนที่ยังไม่แน่นเหมือนวันนี้ และเงินเหรียญบาทที่มีค่าแท้จริงในชีวิตประจำวันเหรียญบาทหนึ่งเหรียญในเวลานั้นไม่ใช่ของเล็กน้อยมันคือค่าแรงมันคือหยาดเหงื่อและมันคือสัญลักษณ์ของความพยายามเหรียญบาทปีนั้นจึงไม่ใช่แค่โลหะกลมๆแต่มันคือชิ้นส่วนของความทรงจำของคนทั้งรุ่นสิ่งที่ทำให้เหรียญนี้น่าสนใจ ไม่ใช่แค่ปีที่ผลิตแต่คือรายละเอียดเล็กๆที่คนส่วนใหญ่มองข้ามลายเส้นตัวอักษรน้ำหนักความคมของขอบและกระบวนการผลิตในยุคนั้นทุกอย่างถูกกำหนดด้วยมาตรฐานที่แตกต่างจากบางปีที่ผ่านมาและบางปีถัดไปความแตกต่างเล็กน้อยเหล่านี้เองที่ทำให้เหรียญบางเหรียญหลุดออกจากกรอบของคำว่าเหรียญใช้แล้วและก้าวเข้าสู่โลกของเหรียญสะสมระดับสูงนักสะสมตัวจริงจะรู้ว่าเหรียญหนึ่งเหรียญไม่ได้มีค่าเพราะอายุอย่างเดียวแต่มันมีค่าเพราะเรื่องราวเบื้องหลังจำนวนการผลิตสภาพที่หลงเหลือและความต้องการของตลาดที่ไม่เคยบอกใครล่วงหน้าเหรียญบาทปี 2535 บางชุดบางลักษณะถูกพูดถึงกันในวงแคบๆของนักสะสมผู้ชายวัยผู้ใหญ่ ที่ไม่ได้มองเหรียญเป็นแค่ของโชว์แต่เป็นทรัพย์สินเป็นมรดก และเป็นการลงทุนเงียบๆที่ไม่ต้องอธิบายให้ใครฟังลองคิดดูนะครับเหรียญที่คุณอาจเคยใช้โยนลงกล่องรับบริจาคเหรียญที่เคยวางทิ้งไว้บนโต๊ะทำงานหรือเหรียญที่นอนอยู่ในกล่องเก่าๆที่บ้านพ่อแม่มันอาจเป็นเหรียญเดียวกับที่นักสะสมบางคนตามหามานานหลายสิบปี โดยไม่เคยประกาศไม่เคยโฆษณาและไม่เคยพูดเสียงดังเพราะโลกของเหรียญหายากไม่ได้เป็นโลกของคนใจร้อนสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าติดตามคือความจริงที่ว่าเหรียญแบบเดียวกันรูปร่างเหมือนกันปีเดียวกันแต่มีเพียงส่วนน้อยมากเท่านั้นที่เข้าข่ายในระดับที่นักสะสมต้องการและเหรียญเหล่านั้นมักไม่อยู่ในพิพิธภัณฑ์แต่มันซ่อนอยู่ในบ้านของคนธรรมดาผู้ชายที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่เคยคิดว่าของเล็กๆจะมีมูลค่าเกินจินตนาการในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีการพูดคุยกันเงียบๆถึงเหรียญบาทบางเหรียญจากปีนี้ที่เปลี่ยนมือด้วยตัวเลขที่คนทั่วไปไม่เชื่อหูตัวเอง แต่ตัวเลขนั้นไม่เคยถูกพูดออกมาลอยๆมันมาพร้อมกับการตรวจสอบการยืนยัน และความเข้าใจในรายละเอียดที่ลึกมากถ้าคุณไม่รู้คุณจะเดินผ่านมันไปเหมือนทุกวันแต่ถ้าคุณรู้คุณอาจหยุดหยิบมันขึ้นมาและมองมันนานกว่าที่เคยวิดีโอนี้ ไม่ได้ต้องการให้คุณเชื่อทันทีแต่ต้องการให้คุณฟังจนจบเพราะเรื่องราวของเหรียญบาทปี 2535 ยังมีอีกหลายชั้นหลายมุมและหลายความจริงที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินและในตอนท้ายของเรื่องนี้คุณจะเข้าใจว่าทำไมผู้ชายจำนวนหนึ่งถึงเก็บเหรียญเล็กๆเหรียญเดียวไว้เหมือนเก็บความลับทั้งชีวิตเมื่อเราลงลึกเข้าไปมากกว่านั้นเรื่องของเหรียญบาทปี 2535 จะเริ่มไม่ใช่แค่เรื่องของเงินแต่เป็นเรื่องของสายตาและประสบการณ์ชีวิตผู้ชายวัย 35-65 ปีจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ดีเพราะชีวิตสอนให้เรารู้ว่าสิ่งที่มีค่าจริงๆมักไม่ส่งเสียงดังมันไม่เรียกร้องความสนใจ และไม่พยายามพิสูจน์ตัวเองต่อใครเหรียญบาทเหรียญนี้ ก็เช่นกันมันนิ่งเงียบ และรอคนที่รู้จักมันจริงๆในยุคนั้นการผลิตเหรียญไม่ได้ใช้เทคโนโลยีที่สมบูรณ์แบบเหมือนปัจจุบันทุกขั้นตอนมีโอกาสเกิดความแตกต่างเล็กน้อยความคลาดเคลื่อนเพียงเสี้ยวมิลลิเมตรความลึกของลายที่ไม่เท่ากันหรือแม้แต่แรงกดในวันหนึ่งที่ไม่เหมือนอีกวันหนึ่งสิ่งเหล่านี้ ไม่สำคัญสำหรับคนใช้เงินทั่วไปแต่สำหรับนักสะสมมันคือลายเซ็นของกาลเวลาที่ไม่สามารถทำซ้ำได้อีกผู้ชายหลายคนเริ่มเข้าสู่วงการสะสมเหรียญหลังผ่านชีวิตการทำงานมาครึ่งทางบางคนเริ่มหลังเกษียณบางคนเริ่มหลังผ่านวิกฤตชีวิตเพราะพวกเขาเรียนรู้แล้วว่าเงินที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องอยู่ในบัญชีเสมอไปมันอาจอยู่ในของที่คนอื่นมองข้ามเหรียญบาทปี 2535 กลายเป็นหนึ่งในเหรียญที่ถูกพูดถึงในวงสนทนาแบบเงียบๆระหว่างคนที่มีประสบการณ์ชีวิตใกล้เคียงกันมีเรื่องเล่าหนึ่งที่ไม่เคยถูกบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรชายคนหนึ่งได้รับเหรียญชุดหนึ่งมาจากพ่อซึ่งเก็บสะสมไว้ตั้งแต่ยังหนุ่มเหรียญเหล่านั้นถูกห่อด้วยกระดาษเก่าๆไม่มีป้ายไม่มีคำอธิบายมีแค่คำพูดสั้นๆว่าเก็บไว้มันมีความหมายหลายปีผ่านไปเหรียญเหล่านั้นยังคงอยู่ในลิ้นชักจนวันที่ชายคนนั้นเริ่มสนใจประวัติศาสตร์เงินตราเขาหยิบมันขึ้นมาดูอีกครั้งและนั่นคือวันที่เขาเริ่มเข้าใจว่าคำว่าความหมายของพ่อไม่ได้หมายถึงแค่ความทรงจำเหรียญบาทปี 2535 บางเหรียญผ่านมือคนมานับไม่ถ้วนถูกใช้ถูกเก็บถูกลืมแต่มีเหรียญบางเหรียญที่แทบไม่เคยสัมผัสการใช้งานจริงสภาพของมันบอกเล่าเรื่องราวต่างกันเหรียญที่ผ่านการใช้งานหนักจะเล่าเรื่องของชีวิตประจำวันเหรียญที่ถูกเก็บรักษาอย่างดีจะเล่าเรื่องของการมองไกล และทั้งสองแบบต่างมีคุณค่าในสายตาของคน
ที่เข้าใจ
สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้ชายวัยผู้ใหญ่หลงไหลในเรื่องนี้คือความยุติธรรมของเวลาเวลาไม่เลือกข้างไม่เลือกฐานะเหรียญบาทหนึ่งเหรียญจากปีเดียวกันสามารถมีชะตาชีวิตต่างกันอย่างสิ้นเชิงเหมือนกับคนที่เกิดปีเดียวกันแต่เดินคนละเส้นทางบางคนธรรมดาบางคนประสบความสำเร็จ และบางคนกลายเป็นตำนานเหรียญก็เช่นกันในวงการสะสมมีคำพูดหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดออกมาตรงๆนั่นคือเหรียญเลือกเจ้าของไม่ใช่ทุกคนที่ถือเหรียญหายากจะรู้คุณค่าของมัน และไม่ใช่ทุกคนที่รู้คุณค่าจะได้ครอบครองมัน ผู้ชายที่ผ่านชีวิตมาแล้วจะเข้าใจดีว่าบางโอกาสมาเงียบๆและถ้าคุณไม่พร้อมคุณจะมองไม่เห็นมันเลยเรื่องของเหรียญบาทปี 2535 จึงไม่ใช่เรื่องของโชคเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการสังเกตการอดทน และการให้คุณค่ากับรายละเอียดเล็กๆ ที่คนอื่นไม่สนใจ และยิ่งคุณฟังเรื่องนี้ ไปเรื่อยๆ คุณจะเริ่มย้อนกลับไปคิดถึงกล่องเก่าๆที่บ้านลิ้นชักที่ไม่ได้เปิดมานานหรือเหรียญที่คุณเคยเก็บไว้ โดยไม่รู้เหตุผล เพราะบางครั้งเหตุผลที่แท้จริงจะถูกเปิดเผยในวันที่คุณพร้อมจะฟังมันจริง ๆ และเรื่องราวของเหรียญบาทปีนี้ ยังเดินทางมาไม่ถึงจุดสำคัญที่สุด ยังมีอีกด้านหนึ่งอีกมุมหนึ่งที่จะทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมเหรียญเล็กๆเหรียญเดียวถึงสามารถเปลี่ยนมุมมองของผู้ชายทั้งรุ่นได้เมื่อเรื่องราวเดินทางมาถึงช่วงสุดท้าย ผมอยากให้คุณฟังด้วยใจที่นิ่งที่สุดเหมือนผู้ชายที่นั่งฟังเรื่องสำคัญในยามค่ำคืน เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเหรียญแต่มันคือบทสรุปของเวลาประสบการณ์และการมองโลก ในแบบที่คนอายุน้อยอาจยังไม่เข้าใจเหรียญบาทปี 2535 เหรียญหนึ่งเมื่อมองด้วยสายตาคนทั่วไปมันไม่มีอะไรพิเศษ แต่มองด้วยสายตาของคนที่ผ่านชีวิตมาแล้ว จะเห็นร่องรอยของยุคสมัยเห็นประเทศที่กำลังยืนอยู่บนทางแยกเห็นแรงงานเห็นความหวัง และเห็นความเงียบที่ซ่อนพลังเอาไว้เหรียญบางเหรียญจากปีนี้ ไม่ได้มีคุณค่าเพราะมันสวยงามแต่เพราะมันรอดมาได้ จากการใช้งานจากการหลอมจากการถูกลืมผู้ชายวัย 50 หรือ 60 ปี จะเข้าใจดีว่าของที่รอดมาได้มักไม่ธรรมดาเหมือนคนที่ผ่านวิกฤตผ่านความล้มเหลวผ่านการสูญเสีย และยังยืนอยู่ได้เหรียญบาทบางเหรียญจากปีนี้ ก็เป็นแบบนั้นมันไม่ได้ถูกเลือกตั้งแต่แรกแต่เวลาต่างหากที่คัดกรองมันออกมาในช่วงไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา มีเหรียญจากปีเดียวกันจำนวนมากที่หายไปจากระบบบางเหรียญถูกหลอมบางเหรียญถูกทำลายบางเหรียญสึกจนไม่เหลือรายละเอียดแต่เหรียญที่ยังคงสภาพเดิมรายละเอียดคมน้ำหนักสมบูรณ์ และมีลักษณะเฉพาะบางอย่างกลับกลายเป็นสิ่งที่นักสะสมระดับลึกตามหาอย่างเงียบๆไม่ประกาศไม่แข่งขันแต่รอจังหวะที่เหมาะสมคุณอาจสงสัยว่าทำไมผู้ชายกลุ่มหนึ่งถึงจริงจังกับเหรียญเล็กๆเหรียญเดียวคำตอบคือเพราะพวกเขาไม่ได้มองมันเป็นเงินแต่เป็นหลักฐานเป็นความจริงที่จับต้องได้และเป็นสิ่งที่ไม่สามารถผลิตเพิ่มได้อีกเหมือนเวลาในชีวิตของเราที่ผ่านไปแล้วไม่มีวันย้อนกลับในโลกของการสะสมมีช่วงเวลาหนึ่งที่เหรียญจะตื่นจากการเป็นของธรรมดาไปเป็นของหายากและช่วงเวลานั้นไม่ได้เกิดกับทุกเหรียญแต่มันเกิดกับเหรียญบาทปี 2535 บางเหรียญที่มีคุณสมบัติเฉพาะตรงตามสิ่งที่ตลาดต้องการและสิ่งที่นักสะสมยอมรับร่วมกัน โดยไม่ต้องพูดเสียงดังผู้ชายที่ถือเหรียญแบบนั้นอยู่อาจไม่เคยรู้ตัวมาก่อนอาจแค่เก็บไว้เพราะมันดูใหม่อาจเก็บไว้เพราะได้มาจากพ่อหรืออาจเก็บไว้เพราะความเคยชินแต่วันหนึ่งเมื่อเหรียญนั้นถูกหยิบขึ้นมาถูกมองอย่างจริงจังและถูกเข้าใจในบริบทที่ถูกต้องมูลค่าของมันจะไม่ใช่แค่ตัวเลขเล็กๆอีกต่อไปผมอยากให้คุณลองคิดถึงชีวิตของคุณเองสิ่งเล็กๆที่คุณเก็บไว้สิ่งที่คนอื่นมองข้ามประสบการณ์ที่คุณสะสมมาโดยไม่รู้ตัวบางอย่างในนั้นอาจมีค่ามากกว่าที่ใครเคยบอกคุณเหรียญบาทปี 2535 ก็เช่นเดียวกันมันสอนให้เรารู้ว่าอย่าตัดสินอะไรจากขนาดหรือราคาที่เขียนอยู่บนหน้าเหรียญและตอนนี้ ถึงเวลาที่ผมต้องบอกความจริงที่หลายคนรอคอยเหรียญบาทปี 2535 บางเหรียญที่ตรงตามคุณสมบัติหายากสูงสุดสภาพสมบูรณ์ และเป็นที่ต้องการในวงการสะสมระดับบนได้มีการประเมินมูลค่าในการซื้อขายแบบเงียบๆสูงถึง 2 ล้านบาท ไม่ใช่ตัวเลขในฝันไม่ใช่คำโฆษณา แต่เป็นตัวเลขที่สะท้อนความหายาก และเวลาที่ไม่สามารถย้อนกลับได้จากเหรียญ1บาทกลายเป็นมูลค่าที่เปลี่ยนชีวิตได้ และนี่คือเหตุผลที่ผมอยากให้คุณฟังเรื่องนี้ จนจบเพราะบางทีสิ่งที่คุณถืออยู่อาจไม่ใช่แค่เศษเงินแต่เป็นบทสรุปของประวัติศาสตร์ และโอกาสที่รอคนที่มองเห็นมันจริงๆ